บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตสวัสดิการจากทางภาครัฐในเดือนกันยายนนี้นะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีรอบแรกไปแล้วนะคะส่วนรอบที่2จะดำเนินการจ่ายเงินอย่างไรแบบไหนสวัสดิการจากทางภาครัฐนั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและนอกจากนี้ค่ะพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดพร้อมกับอัปเดตตารางการจ่ายเงิน8วันที่จะจ่ายในเดือนกันยายนนี้มีวงเงินอะไรบ้างกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และมีเงินพิเศษด้วยนะคะติดตามอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งมีการจ่ายเงินโอนเงินจากทางธนาคารธกส.ที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะวันที่4กันยายนเป็นวันสุดท้ายของรอบแรกที่จะได้รับการโอนเงินแต่ในส่วนของเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไม่ต้องตกใจนะคะบางพื้นที่ยังคงประชาคมค่ะบางพื้นที่รอการนำส่งข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4ที่ผ่านมานะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนามีการโอนเงินไปแล้ว 1.7 ล้านครัวเรือนแต่ยังคงเหลืออีกประมาณ 2.9 ล้านครัวเรือนวงเงินงบประมาณ 25,000 กว่าล้านบาทได้มีการอนุมัติออกมาแล้วแล้วก็จะเตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาตามทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ส่งข้อมูลตามลำดับที่จะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนั่นเองค่ะไหนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะและนอกจากนี้ค่ะสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายนยังคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องเราเริ่มกันวันที่10กันยายนนะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ600ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุเลยแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้พิการ800ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุเหมือนกันแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาทค่ะคุณผู้ชมโอนตรงในวันที่10กันยายนนี้นะคะส่วนวันที่15กันยายนค่ะค่าป่วยการอสม.และอสส.นะคะ 2,000 บาทและในส่วนของรายการหักฌาปนกิจอสม.นั้นขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดแต่วันที่15กันยายนนี้ 2,000 บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีอย่างแน่นอนค่ะในส่วนของการจ่ายเงินในเดือนกันยายนนี้มีเงินพิเศษเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการโอนเงินด้วยเช่นกันนะคะในช่วงวันที่ 16 กันยายนใครที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเกิดก่อนพ.ศ. 2496 กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะคุณผู้ชมและใครที่เกิดในช่วงพ.ศ. 2496 ถึงพ.ศ. 2502 จะโอนเงินในวันที่ 17 กันยายน 2568 นะคะและถ้าหากใครที่เกิดในพ.ศ. 2503 ถึงพ.ศ. 2508 ค่ะสำหรับเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะก็จะโอนในวันที่ 18 กันยายน 2568 ค่ะสำหรับการจ่ายเงินยังคงจ่ายอย่างต่อเนื่องในวันที่ 19 กันยายน 2568 เงินเบี้ยผู้พิการ 200 บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะถูกโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนี้โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ 30 กันยายน 2568 เงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 ค่ะ 1,000 บาทต่อบุตร1คนคราวละไม่เกิน 3 คน จะถูกโอนตรงโค้งสุดท้ายของเดือนกันยายน 2568 ยินดีด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือตารางการจ่ายเงินและข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและก็พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะ ได้รับสิทธิ์ทุกคนใครอยู่ในกลุ่มไหนร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะและทิ้งท้ายในวันนี้นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินชัดเจนจากคุณชัชวาลแพทยาไทยจะได้หายข้องใจกันเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ใคร ยังไม่ได้เงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ต้องดูครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสสบิ๊กครับชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7พรรคไทยสร้างไทยครับผู้แทนลูกสาวหน้าธงกุล่าห้องไห้เดี๋ยวจะมาตอบปัญหาแล้วก็ข้อข้องใจข้อสงสัยที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาถามกันมามากมายว่าทำไมยังไม่ได้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาททั้งนาปังนาปีหลายคนก็มีข้อสงสัยหลายอย่างนะครับลงทะเบียนไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ไม่ได้นู่นนี่นั่นผมก็เลยจะมาอธิบายข้อมูลที่ผมได้รับมาให้พี่น้องชาวนาได้ฟังเป็นข้อมูลนะครับต้องนำเรียนอย่างนี้ครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่น้องชาวนายังไม่ได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยมันมีอยู่2ส่วนด้วยกันอย่างที่พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าธกส.ได้เริ่มโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยตั้งแต่วันที่1กันยาเป็นการโอนเงินให้พี่น้องชาวนานาปัง 800,000 ครัวเรือนวันที่2นะครับเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคเหนือวันที่3ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคอีสาน แล้วก็พรุ่งนี้วันที่4เนี่ยเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคอื่นๆนั่นก็คือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกเพราะฉะนั้นประเด็นแรกถ้าพี่น้องนาปังยังไม่ได้รับพี่น้องต้องฟังแต่ถ้าวันนี้วันที่3เนี่ยพี่น้องภาคใต้ ยังไม่ได้รับต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันโอนของท่านอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันต้องตรวจสอบว่าท่านอยู่ในภูมิภาคใดแล้ววันโอนของท่านถึงรอบหรือยัง ถ้าถึงรอบแล้วธกส.ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของทุกท่านโดยที่ทุกท่านจะต้องได้รับการยืนยันจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือเกษตรอำเภอซะก่อนทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้เนี่ยผมทราบมาว่า ทางธกส.เนี่ยได้รับรายชื่อ ของพี่น้องชาวนาเนี่ยที่ยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ยอย่างนาปังนี่ที่มี 800,000 กว่ารายชื่อเนี่ย 700,000 รายชื่อนะครับได้รับการโอนเรียบร้อยยังมีปัญหาอยู่ที่ประมาณ 100,000 รายชื่อส่วนนาปีเนี่ยนะครับรายชื่อที่ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วที่ไม่มีปัญหาที่ธกส.ได้มาเนี่ยมีอยู่แค่ 1.7 ล้านรายชื่อแค่นั้นเอง นั่นแสดงว่าอีก3ล้านรายชื่อ3ล้านครัวเรือนมีปัญหาที่มีเกิดจากอะไรครับ 1. ท่านยังไม่ได้รับการยืนยันประชาคมโดยรอบนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรอบที่มีการยืนยันประชาคมในรอบของเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ยังมีปัญหาเรื่องการประชาคมการยืนยันการตรวจแปลงเนี่ยก็จะได้รับการยืนยันในรอบที่2เข้าใจยังครับ ใครที่ยังไม่ยืนยันก็จะกองอยู่ที่3ล้านรายชื่อนี่คือปัญหาเรื่องการประชาคมการยืนยันสิทธิ์ส่วนปัญหาที่2นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของบัญชีธนาคารเกษตรกรรายใหม่นี่ยังไม่เปิดบัญชีธกสนี่ต้องรีบไปเปิดบัญชีธกสแล้วก็ไปยืนยันที่สำนักงานเกษตรอำเภอ บางคนก็มีชื่อนามสกุลท่านเนี่ยมันไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียนไว้เพราะฉะนั้นชื่อธกสบัญชีของธกสกับชื่อที่ลงทะเบียนจะต้องตรงกัน อีกอันหนึ่งก็คือบัญชีที่ท่านเปิดไว้กับธกสเนี่ยบางคนเป็นบัญชีที่ร่วมกับบุคคลอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นบัญชีท่านที่มีรายชื่อตรงกันอันนี้ผมนำเรียนนะครับแล้วก็บัญชีที่ไม่มีการเดินบัญชีที่ถูกปิดเนี่ยท่านต้องไปเปิดใหม่ ผมขอนำเรียน2ส่วนใหญ่ๆให้ฟังว่าปัญหา2ส่วนมันคือปัญหาท่านยังไม่ได้รับการยืนยันยังไม่ได้ประชาคมในรอบแรกชื่อของท่านก็จะไปกองอยู่รอบที่2พอท่านผ่านการประชาคมรอบที่2ในกลุ่มก้อน3ล้านคนในเรื่องของนาปีท่านก็ถึงจะถูกส่งรายชื่อไปที่ธกสประเด็นที่2คือเรื่องของบัญชีตรงนี้ท่านต้องตรวจสอบดีๆท่านประชาคมแล้วนะครับแต่ว่าท่านยังมีปัญหาเรื่องบัญชีอย่างที่ผมได้นำเรียนท่านต้องไปตรวจสอบที่ธกสยืนยันให้ตรงกัน2ปัญหาที่ผมได้นำเรียนถ้าท่านแก้ไขเสร็จแล้วคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเพราะรายชื่อจะส่งไปที่ธกสแล้วธกสก็จะ โอนเงินให้ท่านเป็นรอบๆนะครับผมยืนยันว่าเป็นรอบๆไม่ได้โอนรอบเดียวรายชื่อตรวจสอบแล้วบัญชีตรวจสอบแล้วถูกต้องก็จะได้รับการโอนเป็นรอบๆท้ายที่สุดถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับท่านก็ต้องไปติดตามที่เกษตรอำเภอแล้วก็ไปติดตามที่กกสดูว่าปัญหาของท่านมันติดที่จุดไหนนี่คือแนวทางที่ผมได้รับการยืนยันมาจากทางเกษตรอำเภอแล้วก็ทางธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกสนะครับพี่น้องครับนำเรียนพี่น้องเป็นเบื้องต้นก่อนสำหรับข้อมูลการแก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วก็เป็นความเข้าใจของพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องเข้าใจตรงกันใจเย็นๆนิดสักนิดนึงเพราะว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดจากว่าปกติแล้วเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับในช่วงเดือนธันวาพฤศจิกาการดำเนินการเตรียมการไว้ของหน่วยงานอาจจะไม่ได้เตรียมการไว้เอาไว้ง่ายว่าปีนี้ได้เร็วมันก็เลยตั้งหลักบ่ถึกนั่นแหละพี่น้องครับเข้าใจตรงกันนะครับขอให้ทางหน่วยงานนะครับกับพี่น้องประชาชนปรับความเข้าใจกันผมเชื่อว่าให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆนิดนึงนะครับมันดีแล้วครับที่เงินมันถูกอนุมัติแล้วก็ไม่ได้ต้องไปผ่านขั้นตอนที่ยุ่งยากอย่างแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเข้าบัญชีโดยตรงเพียงแต่ว่าขั้นตอนในการตรวจสอบอาจจะล่าช้านิดหนึ่งแต่ว่ามั่นใจครับว่าปัญหาต่างๆก็ถูกแก้ไขมาในทิศทางที่ดีขึ้นก็ดีใจกับพี่น้องชาวนาอีกครั้งหนึ่งครับต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ร่วมผลักดันช่วยกัน ผมผู้แทนบิ๊กครับชัชวาลแพทยาไทยลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ